เมเจอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังดูไลฟ์สดผ่านทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ใครๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ใกล้จะช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ ใครที่อยากจะได้กระทงน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้เนี่ยทาง Major Furniture Mall ของเราเนี่ยเขาก็มีแจกให้อีกด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาซื้อสินค้าเนี่ยภายในร้านนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ แล้วก็ 27 นะคะ ในช่วง 2 วันนี้นะคะ เราแถมฟรีกระทงน่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลยนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะได้สินค้าแบบไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะ พิมก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปดูสินค้าที่เข้ามาใหม่ของที่ร้านนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นโซฟาชุดรับแขกขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาชื่อรุ่นว่าออสการ์นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโซฟานะคะ 3 ที่นั่ง 1 ตัวนะคะ 2 ที่นั่ง 1 ตัวและตัวเล็กอีก 1 ตัวตัวเดี่ยวแบบนี้เลยทั้งเซ็ตในราคาจัดโปรเหลือเพียง 35,290 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะได้เป็นขนาดแยกนะคะ อาจจะซื้อเป็น 2 ที่นั่งเพิ่ม หรือว่าตัวเดี่ยวเพิ่มรวมไปจนถึงตัว 3 ที่นั่งเพิ่มนะคะ เราก็ขายแยกอีกด้วยนะคะ ราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาที่จัดโปรโมชั่นเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นโซฟานะคะ โครงงานไม้จริงนะคะ ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีระบบ Pocket Spring ด้วยนะคะทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยรู้สึกนุ่มสบายด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวหนังเนี่ยเขายังเป็น PVC ให้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยค่ะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะได้โซฟาปรับนอนในราคาย่อมเยา พิมมีแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นพูม่านะคะตัวพูม่าของเขาเนี่ยจะมีทั้งแบบงานหนังแล้วก็งานผ้าเลย ราคาจัดโปรอยู่ที่ 4,890 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับหลังเอนนอนได้ถึง 3 ระดับเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะคะ เทาอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ มีทั้งแบบหนังแล้วก็แบบผ้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทาเข้มนะคะ แล้วก็เป็นแบบหนัง ถ้าตัวหนังเนี่ยเขาก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะคะ เป็น PVC ให้อย่างดีนะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าจริงที่ Major Furniture Mall ได้ทุกสาขาเลยนะคะ สาขาใกล้บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าที่พิมพ์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสาขาโคราชนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่โซนภาคใต้นะคะ หรือว่าภาคกลางนะคะ สามารถเข้าไปดูสาขาสุพรรณหรือว่านครศรีได้เลยนะคะ และพิมพ์นะคะก็จะพาทุกๆท่านมาดูโซฟาอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นโซฟามาใหม่เลยนะคะ L shape แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะโครงสร้างเป็นงานไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นงานไม้จริงเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มี pocket spring ให้เหมือนกันนะคะ เวลานั่งเนี่ยก็จะรู้สึกนุ่มสบายอีกด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นหนัง PU ให้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้พี่ตากล้องซูมมาที่ตัวสินค้านิดนึงนะคะ รุ่นนี้นะคะเขามีชื่อรุ่นว่าลูมนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 29,900 บาทนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะผ่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ย Major Furniture Mall ของเราเนี่ยสามารถเลือกผ่อนได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อน 0% นะคะที่เข้าร่วมกับธนาคารกสิกรกรุงไทยกรุงศรีไทยพาณิชย์แล้วก็กรุงเทพนะคะ สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง 10 เดือนเลยนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวสินค้านั้นๆนะคะ เพราะว่าบางรายการเนี่ยสามารถผ่อน 0% ได้เพียง 3 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 10 เดือนอีกด้วยนะคะ หรือใครนะคะที่อยากจะผ่อนผ่านบัตรประชาชนนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางเมเจอร์ก็เข้าร่วมนะคะกับของบริษัทเอสเลสซิ่งเหมือนกันนะคะ เพียงคุณผู้ชมมีบัตรประชาชน 1 ใบนะคะ เดี๋ยวเราสามารถเช็คให้ได้นะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะสามารถผ่อนได้ถึงสูงสุดกี่เดือนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นอกจากตัวรุ่นลูมแล้วเนี่ยรุ่นที่ขายดีไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีดีไซน์ที่ modern นะคะ มีทั้งแบบผ้าแล้วก็แบบหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็น Softex นะคะ เป็นหนังผสมผ้าค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะได้หนังผสมผ้านะคะ ตัวนี้พิมพ์แนะนำมากๆเลย แล้วก็ดีไซน์ขาของเขานะคะ มีความเก๋มากๆอีกด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจัดโปรอยู่ที่ 17,900 บาทนะคะ ชื่อรุ่นว่า Tropical นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเห็นเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไซส์มีขนาดที่ความใหญ่มากเลย แล้วก็สามารถรองรับแขกได้หลากหลายท่านเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นโซฟาพักผ่อนที่ดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้านะคะ อยากจะเข้ามาดูสินค้าจริงนะคะ ร้านเราเปิดตั้งแต่ 8:30 นนะคะ ปิด 1 ทุ่มตรง ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เลย แล้วก็ มีบริการนะคะ จัดส่งทุกๆวันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ยังมีโซฟาปรับนอนนะคะ ที่เป็นไซส์เล็กอีกด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็ขายดีไม่แพ้กันเลยค่ะ ชื่อรุ่นว่าแดนดี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีขนาดนะคะ2ที่นั่งแบบนี้เลย สามารถปรับหลังเอนนอนได้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาปรับนอนได้ ตัวนี้เนี่ยมี2สีด้วยกัน มีสีเทาอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวพิมพาไปดูอีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเมื่อปรับออกมานะคะ เดี๋ยวเราพามาดูตัวสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ตัวสีเทา อันนี้เนี่ยสามารถดึงปรับออกมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ปรับหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ ใช้เป็นที่นอนนะคะ สามารถนอนได้2ท่านเลยนะคะ เหมาะสำหรับคอนโด หรือว่าบ้านที่มีพื้นที่จำกัด หรือใครอยากจะได้เป็นโซฟาในห้องนอนนะคะ ไว้รีแลกซ์เนี่ย ดูหนังฟังเพลงนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ในราคาจัดโปรอยู่ที่ 5,990 บาท เป็นงานผ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้พี่ตากล้องซูมนิดนึงนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ยังมีโปร on top ด้วยนะคะ ที่เข้าร่วมกับทาง Major Furniture Mall นะคะ ซึ่งสามารถรับส่วนลดสูงสุดถึง 13% ได้เลยค่ะ แล้วก็มีโปรแลกซื้อด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ Major Furniture Mall เนี่ยมีหลากหลายรายการที่สามารถแลกซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สำนักงานรุ่นแบรนด์นะคะ จากปกติราคา 790 บาทนะคะ ลดเหลือ 399 บาทแบบนี้เลยนะคะ เป็นเก้าอี้สำนักงาน พนักพิงตะข่ายแบบนี้นะคะ หรือว่าแลกซื้อนะคะตัว Color Box จากราคาปกติ 259 บาท เหลือ 199 บาท ได้หลากหลายสีเลยนะคะ แต่ว่าได้ 1 ท่านต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ค่ะ และเรายังมีโปรโมชั่นอีก1โปรเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือโปรที่นอนนะคะ ที่เข้าร่วมนั่นก็คือโปร Sleep Pill นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้พี่ตากล้องพาไปดู Sleep Pill ด้านในนะคะ เพราะว่าตัว Sleep Pill ของเราเนี่ยเขาจะโปรโมชั่นให้ถึง 4 เดือนเลยนะคะ ถ้าที่นอน Sleep Pill ของเรานะคะเขาก็จะมี เป็นที่นอนเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็มีหลากหลายขนาดเลย ไม่ว่าจะเป็น 3.5 ฟุต 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตนะคะ รวมไปจนถึงเนี่ยมีหลากหลายสเปคด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่นอนสปริงนะคะ ที่มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 990 บาทนะคะ หรือว่าเป็นสปริงเสริมยางพาราค่ะ ยางพาราหรือว่ายางอัดก้อนนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่พาไปดูตัว Pocket Spring เสริมยางพารานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะโดมินิกนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวแบบนี้เลย มีขนาดความหนาอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ เป็นผ้าป้องกันไรฝุ่นและที่สำคัญได้ของแถมครบเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอนนะคะ ที่ครบเซตขนาด 6 ฟุตนะคะ หมอนหนุน หมอนข้าง ชุดผ้านวมผ้าปู แล้วก็ผ้ารองกันเปื้อนแบบกันน้ำให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 28,990 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะได้เป็น Pocket Spring เหมือนกัน แต่ว่าเอาเป็นราคาย่อมเยากับตัวเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะมีรุ่น Legacy นะคะที่สเปคเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,990 บาทสำหรับขนาด 6 ฟุตนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้พี่ตากล้องซูมนิดนึงนะคะ Sleep Pill ของเรานะคะ เป็นที่นอนเพื่อสุขภาพมีรับประกันโครงสร้างให้ทุกรุ่นเลยนะคะ แต่ละรุ่นก็จะรับประกันโครงสร้างไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยจะรับประกันโครงสร้างอยู่ที่ 5 ปี 7 ปี 10 ปี หรือว่าสูงสุดถึง 12 ปีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นยางพาราทั้งก้อนเหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาจัดโปรอยู่ที่ 16,990 บาทเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่ Major Furniture Mall ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะ ปิดท้ายกันนะคะ พิมพ์อยากจะพาไปดูเซ็ตห้องนอนอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะคะ ไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ เดี๋ยวด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะภายในนะคะก็จะจัด เป็นธีมคริสต์มาสแล้วนะคะ เพราะว่าหมดลอยกระทงเนี่ยก็จะเป็นคริสต์มาสเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้กระทงน่ารักน่ารักนะคะ เราจัด 2 วันนะคะ เพียงเข้ามาซื้อสินค้าในร้านเนี่ยเลือกกระทงไปได้เลยนะคะ แล้วก็กระทงเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ มีหลากหลายแบบเลยนะ และโปรลอยกระทงของเรานะคะเขาก็จะมี สินค้าที่ลดรายการด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกลางนะคะ ตู้เสื้อผ้า ตู้ข้างเตียงนะคะ หรือว่าเซ็ตห้องนอนนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีเซ็ตห้องนอนรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นสไตล์มินิมอลแบบนี้เลยนะคะ สี solid ในเซ็ตเนี่ยจะประกอบไปด้วย 4 ชิ้นด้วยกัน เตียงขนาด 6 ฟุต ตู้เสื้อผ้า 3 บานเปิด โต๊ะแป้งบด stool นั่ง แล้วก็ที่สำคัญได้ sideboard ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า Minimal Latin นะคะ ตัวนี้นะคะราคาทั้งเซ็ตเลยเนี่ย 4 ชิ้นอยู่ที่ราคา 16,900 นะคะ เป็นงานที่มาใหม่ดีไซน์ใหม่เลยนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ๆเลยนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยเขามีความสไตล์มินิมอลด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ทั้งเซ็ตเนี่ยจัดโปรอยู่ที่ 16,900 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดด้วย ตัวนี้ก็เข้าร่วมโปรผ่อน 0%ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามหรือว่ามาดูสินค้าจริงที่ Major Furniture Mall ได้ทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกับพิมใหม่ในครั้งหน้านะคะ พิมจะพาไปดูอะไร หรือว่าพี่ๆท่านไหนจะพาไปดูอะไรก็ฝากติดตามที่เพจ Major Furniture Mall ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ